ครับผมก็จะใช้สลิงนี่นะครับ 10 ml นะครับ 1 ml ก็ประมาณ1 cc นะครับผมก็จะใส่ไป ถ้าเป็นแคลเซียมโบรอนก็ประมาณ10 cc นะครับนี่ใส่เข้าไปครับ นี่ครับส่วนไอ้ลิปซิงค์ผมใส่อยู่30 cc นี่ครับลิปซิงค์นะครับนะตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยเสร็จก็นี่ตะแกรงนี่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ เอาน้ำเติมลงไปนะครับ เติมไปให้เต็มพอดีนะครับถัง20 ลิตรนะครับ โอเค ครับ ปิดฝาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหกนะครับ ก็ต้องพ่นตอนเช้าๆนะครับนี่ครับตอนแดดกำลังจะออกนะครับถ้าสายกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า แตงเนี่ยมันกำลังจะ จับใบแตงแล้วก็มันจะ สังเคราะห์แสงตอนเช้านะครับ โอเคครับ